ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านเคย มีความรู้สึกไหมครับว่า เอ๊ะ เราเกิดมาเนี่ยก็ทำแต่ความดี คิดถึงแต่ผู้อื่นในแง่ดีๆ แต่ทำไมชีวิตนี้เหมือนมันมีแต่ผลของบาป เราไม่ได้ทำบาป แต่ต้องรับผลของบาป รับกรรมอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้ความรู้สึกนี้ ไม่ได้มีเฉพาะท่านคนเดียวครับ มีอีกหลายๆคนที่มีความรู้สึก หลายคนก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ว่าเอาเถอะครับ วันนี้อาจารย์เช้า Channel จะนำ เรื่องมาเพื่อบรรเทาความน้อยเนื้อต่ำใจของท่าน ในเรื่องบุญเรื่องบาป ว่าไม่ได้ทำแล้วทำไมถึงมีผล เรื่องนี้ เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลเหมือนกัน แล้วก็มีพระผู้หญิงหรือที่เรียกว่าภิกษุณีเนี่ยเป็นแบบอย่างให้เราได้รู้ แล้วท่านก็บวชเป็นภิกษุณี พร้อมกันนั้นเนี่ยท่านก็ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ โดยพระพุทธองค์ยกย่องว่าท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ที่มี บุพเพนิวาสานุสติญาณ พระเถรีรูปนี้ชื่อว่าภัททกาปิลานี ภัททกาปิลานีเนี่ยท่านก็เกิดเป็น ลูกสาวของเศรษฐีที่ชื่อว่าโกสิยพราหมณ์นะครับ เกิดใน นคร สาครนครนะครับซึ่งมารดาชื่อว่าสุจิบดีเมื่อเจริญวัยขึ้นมาได้ก็ได้ทำอาวาหะมงคลเป็นภรรยาของปิปริมานพซึ่งปิปริมานพเนี่ยก็อยู่ในตระกูลกัสสปะเรียกชื่อตามตระกูล ว่ากัสสปะนับว่าเป็นสามีภรรยาที่แปลกเพราะทั้งคู่เนี่ยไม่ยินดีในการถูกเนื้อต้องตัวกันแม้จะนอนบนเตียงเดียวกันแต่ก็ขึ้นกันคนละข้าง แล้วก็มีแจกันดอกไม้เนี่ยกั้นอยู่ตรงกลางอยู่ครองคู่กันจนบิดามารดาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยถึงแก่กรรมทรัพย์สมบัติทั้งหลายจึงตกอยู่ในปกครองดูแลและก็รับผิดชอบของทั้งสองคนก็ในอินเดียเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนหนึ่ง ตอนนี้นะหมายถึงว่าจะปัจจุบันเนี่ยตอนหนึ่งเนี่ยนะครับการที่จะแต่งงานเนี่ยก็ต้องต้องขึ้นอยู่กับบิดามารดานะครับเขาจึงเรียกว่าอาวาหะมงคล บางทีลูกยังเล็กอยู่ก็ไปมั่นหมายกันไว้หรือยังเล็กอายุแค่ ไม่กี่สิบเนี่ย หรือว่าสิบกว่าปีเนี่ยก็ให้แต่งงานกันแล้วเขาจึงเรียกว่าอาวาหะมงคลนะครับไม่ใช่วิวาหะมงคลนะเพราะฉะนั้นบางทีความรักก็ยังไม่เกิดความใคร่ก็ยังไม่มีแต่ว่าจับแต่งงานกันตั้งแต่เล็กๆนะครับก็เหมือนกับ ปริพริกับ ภัททกานี้เองดังนั้นเนื่องจากตระกูลของทั้งสองคนเนี่ยพอจับแต่งงานกันได้ความรักไม่มีความยินดีไม่เกิดเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ยินดีที่จะ ร่วมใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องมีความจำใจต้องอยู่ด้วยกันเนื่องจากเป็นประเพณีแล้วก็เกรงใจบิดามารดาแต่เมื่อบิดามารดาตายไปแล้ว นะครับทั้งหมดทั้งสองตระกูลเลยนะฮะตายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นขอเชิญติดตามต่อไปครับ เนื่องด้วยตระกูลของทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์มาก เมื่อรวมเป็นตระกูลเดียวกันก็ยิ่งมากมายมหาศาล มีสัตว์เลี้ยงและคนงานเป็นจำนวนมาก ทั้งสองสามีภรรยาต้องบริหารสั่งการทุกอย่าง วันหนึ่งขณะที่กัสสปะผู้เป็นสามีออกไปตรวจดูการทำไร่ไถนาอยู่นั้น เห็นนกกระจิบ กินสัตว์เล็กสัตว์น้อย แล้วรู้สึกสลดใจ ที่ตนเองจะต้องคอยรับบาปกรรมที่คนอื่นทำ แม้นางภัททกาก็เช่นเดียวกัน ก็ใช้ทาสและกรรมกรนำเมล็ดถั่วเมล็ดงาไปตากที่ลานนาหน้าบ้าน เห็นนกกามาจิกกินตัวหนอนที่ ที่ อยู่ในนาในไร่ ก็เกิดความสลดใจเช่นกัน โดยคิดเช่นเดียวกันว่าบาปกรรมพวกนี้เราไม่ได้ทำ แต่ก็ต้องรับผลมาด้วย ดังนั้นเมื่อทั้งสองสามีภรรยาอยู่กันพร้อมหน้าจึงปรึกษากัน แล้วมีความเห็นตรงกันว่า ไม่ควรจะมานั่งคอยรับบาปกรรมที่คนอื่นกระทำเพื่อตนเลย จึงพร้อมใจกันมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่หมู่ญาติ และทาสกรรมกร แบ่งกันไปดูแล ส่วนคนทั้งสองก็ปลงผมแล้วนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ อธิษฐานเพศบรรพชิต บวชอุทิศต่อพระอรหันต์ในโลก แล้วเดินทางออกจากบ้านไปด้วยกัน พอถึงทางแยกทางสองแพร่ง มหากัสสปะก็ได้ไปทางขวาและได้พบกับพระบรมศาสดาที่ได้ที่ใต้ร่ม พระหุปปุตตานีโคตร แล้วกราบทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา ส่วนนางภัททกาก็แยกไปทางซ้าย เดินไปพบสำนักของปริพาชก จึงบวชอยู่ในสำนักนั้นถึงห้าปี เนื่องด้วยขณะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงอนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนา แต่ว่าต่อมาเมื่อนางมหาประชาบดีโคตมีได้บวชแล้ว นางก็จึงได้มาบวชในสำนักของนางภิกษุณี แล้วก็ได้ศึกษากรรมฐานบำเพ็ญวิปัสสนา และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ถึงพร้อมด้วยวิชาสามและก็ปฏิสัมภิทาสี่ รวมทั้งวิโมกข์สามอภิญญาหก เป็นผู้ชำนาญในบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณอันเป็นเครื่องระลึกชาติได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้า ขณะประทับที่พระเชตวันมหาวิหาร เมื่อจะทรงถาปนาภิกษุณีทั้งหลาย ก็คือเมื่อจะทรงยกย่องภิกษุณีทั้งหลาย ก็จึงยกย่อง นางภัททกา ปิลานีหรือภัททกาปิลานีเถรีเนี่ยให้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้ปฏิบัติธรรมที่มีบุพเพนิวาสานุสติญาณที่ยิ่งใหญ่เรียกว่าเป็นเลิศในด้านบุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็เป็นอันว่าเรื่องของ ภิกษุณีภัททกาปิลานีเถรีหรือภิกษุณีภัททกาเนี่ยนะครับก็หยิบยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์ให้ได้ทราบถึงประเพณีของ คนอินเดียในครั้งพุทธกาลนะครับแล้วก็ ความคิด ที่ถือว่าเป็นความคิดของผู้ถือพรหมจรรย์ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ก่อนแต่งงานแต่งงานแล้วก็ยังถือพรหมจรรย์ แล้วก็มาทำที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ภายใต้คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีนิสัยธรรมตั้งแต่ต้นนะครับโดยมีความคิดว่าบาปกรรม ที่คนอื่นทำอันนี้หมายถึงสัตว์ นะครับที่ทำต่อสัตว์ด้วยกันแต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมหรือธุรกรรมธุรกิจของตัวเองเนี่ยยังกลัวบาปครับแล้วคนสมัยนี้ คิดอย่างนี้หรือเปล่าครับ อ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญในธรรมนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ภัททกาปิรานี เถรีผู้ซึ่งไม่ยอมรับ ผลของบาปที่ตนเองไม่ได้ทำ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับสวัสดีครับ